สมาร์ทดีกว่า คันสมาร์ทดีกว่า
เอาแตงมากินก่อน แตงเมิดครับพี่น้อง
เนี่ยยี่ห้อนี่ทนแท้
ครับสวัสดีครับ
ของแท้เลยนะ
ครับมื้อนี้ก็เดี๋ยวจะไปเอาแตงครับนี่ก็มี แครอทครับถุงบักใหญ่ครับไปให้บ่าวไก่แจ้ครับก็ไปกันเลยครับผม บ่าวตะ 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 อยู่บ่ เอาแครอทบ่นี่ เอาแครอทไว้กินบ่ เอาแครอทไว้กินบ่เนี่ย
โอ้ขอบคุณหลายพี่
นี่เด้อเอามาแบ่งเอา
โอ้เจ็บตา
ถ่ายคลิปพร้อมไหมนี่ <laughs> ไปยังดอกถ่ายแนวเดียวดอก
เจ็บตาแฮง
ไปยังขึ้นเจ็บตา
รู้ว่าเมื่อคืนนี่ไปถือไปฟันไฟ
ฮะแม่นบ่
อันยาเป็นนั่นโควิดอยู่นี่
แม่นบ่ห่วย
<laughs>
เอาอยู่ผู้เดียวดอกบ่เป็นดอก แกะออกเลยครับ เดี๋ยว
มาไหนนะพี่
ว่าจะไป หาไก่แจ้
โอ้
ก็เลยผ่านบ้านเจ้าก็เลยอ่ะให้เอาให้เจ้าถุงหนึง
โอ้ขอบคุณหลายครับผม
ครับผม ผมเฮ็ดไว้เป็นถุงก่อนละ ดึงออกมาเลยถุงหนึง
พี่ว่าท่านครบบ่
บ่ครับไปอีกจักหน่อยก่อน
อ๋อ
กำลังลงทะเบียนแล้วละ
อ๋อ
พอกินบ่ล่ะ
ครับผม
มีจักคน
ผู้เดียว
โอเค <laughs> ไปก่อนเด้อ
ครับผม
นี่ก็โอ้ครัวเพิ่นครับนี่เพิ่นอยู่ผู้เดียวครับสำหรับบ่าวตะบ่าวอุดรครับ ก็แวะเอาของฝากมาให้เพิ่นก่อน ก่อนไปหาบ่าวไก่แจ้ครับ ครับเพิ่นเป็นฟาร์มไก่ครับ บ่าวตาเพิ่นก็มีไก่เพิ่นก็จะเอาไปให้กินครับ ยามเพิ่นมีไก่ โอ้มีเครื่องออกกำลังกายพร้อมตัวนี่ หัวหน้าไก่ หัวหน้าไก่ อยู่บ่ครับ หัวหน้าไก่เราอยู่ไส หัวหน้าไก่อยู่ไสบัดนี้
เราออกไปเอากระเทียมครับ
โอ้ติโอ้ อ่ะนี่
โอ้ขอบคุณครับ
แครอทแครอท เจ้าเปียวกระเทียมอยู่ไส
อยู่สวนเอมครับ
สวนเอเขาเก็บแล้วเหรอบ่
ครับ เก็บแล้วครับ
อ๋อ
ผม
อยู่ไกลบ่อยู่ไกลบ่
อยู่สวนป้าอินทผลัมป้านี่ครับนี่ป้า
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค ครับก็เดี๋ยวจะเอาแตงไปกินจักหน่อยครับ เอาบ่ได้ปิดไว้บ่เพิ่นโอ้สิโละแล้วตัวนี่ใกล้จะโละแล้วตัวนี่
โละแล้วครับ
โละแล้ว
ว่าเก็บตลอดแล้วครับ
โอ้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับงามๆครับพี่น้อง ครับนี่ครับหน่วยงามๆเลย ก็เอาได้ครับ ก็จะมีหน่วยใหญ่พร้อมเนาะ หน่วยใหญ่หน่วยน้อย
หมายถึงแต่หน่วยใหญ่นะครับ
ครับหน่วยใหญ่อะไรเดี๋ยวเลือกเอาครับ ครับนี่ก็หนุ่มอุดรครับเก็บให้พร้อมครับพี่น้อง ก็เป็นเตียงที่เพิ่นโละแล้วครับก็จะมีพี่ๆน้องๆที่พักอยู่ บริเวณนี้เพิ่นก็จะมาเอา เรื่อยๆนะครับนี่ครับก็จะมีหน่วยบักใหญ่ก็มีครับ หน่วยใหญ่หน่วยน้อยนี่ครับหน่วยน้อย แบบนี้ครับ แบบนี้ก็เอาได้ครับ นี่ก็กำลังกินได้ครับซ้ำนี่ก็โอเค พอได้ครับ ถือว่าบ่น่าเกลียด ครับนี่ครับพี่น้องโอ้หลาย นี่ครับหน่วยแบบนี้แซ่บครับเนี่ยหน่วยแบบนี้แซ่บ นี่ครับโอ้โหหน่วยบักใหญ่ครับเนี่ย นี่ครับทิมเบิดแล้วครับเนี่ย เพิ่งอาจจะทิมเบิดเลยนี่ครับ น่าเสียดายครับ จะต้องปล่อยทิมแล้วครับ ครับนี่ครับถ้าเอาหน่วยแบบนี้ครับจังแซ่บ ครับบ่เอาก็เสียดายครับหลายแห้ง ผมก็จะเลือกเอาหน่วยแบบนี้ครับ บัดนี้เพิ่งก็จะเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนเป็นแตงนาฮ้อนครับบัดนี้ ตัวนี้คือเป็นแตงนาหนาว แตงจะมีสองอย่างครับมีแตงนาหนาวกับแตงนาฮ้อน นี่ครับน่าเสียดายครับหน่วยบักใหญ่นะครับ อันนี้ลองชิมมันครับ ครับหน่วยบักใหญ่เลย หน่วยใหญ่จะจางๆครับ เดี๋ยวลองหาหน่วยน้อยๆครับพี่น้อง ครับนี่ครับ <coughs> ก็จะเลือกเอาหน่วยแบบนี้ครับ นี่ครับถ้า เป็นหน่วยน้อยๆแบบนี้ จะแซ่บครับเดี๋ยวผมลองกินเบิ้งนะครับ นะครับแตกต่างครับ แซ่บครับ ครับก็เดี๋ยวพาพี่ๆน้องๆเก็บเลยนะครับ ก็จะเลือกเอาแต่หน่วยแบบนี้ครับ หาเลือกเอาซ้ายขวา ปาด มันไงกักแต่คุณนะ โอ้เกือบซอครับ เกือบเป็นซอครับพี่น้องเลย ก็มีแต่หน่วยใหญ่ครับ ต้องเลือกเอา หาเลือกเอาครับ ครับนั่นก็หน่วยใหญ่ ครับนี่ครับหน่วยนี้โอเค ครับนี่ก็หน่วยใหญ่ครับ วันนี้จะเอาหน่วยอ่อนๆหน่อยๆ อันนี้ก็พอได้ครับ ครับนี่ครับงามๆ อันนี้คือแก่ครับเนี่ย ทิมครับ ทิมเบิดเลยโอ้เสียดายครับนี่ครับเพียบเลย นี่ก็แค่ฟังเดียวนะครับพี่น้อง แค่ฟังเดียวครับนี่ครับทั้งเทิงอีกนี่โอ้นี่ครับเพียบเลย โมเมนต์หน่อยๆครับหลาย เลือกเอาแต่หน่วยดีๆหน่วยอ่อนๆ ครับนี่ครับโอ้ย นี่ครับคัก เอาตัวหน่วยอ่อนครับ ผัดแซ่บๆผัดเปรี้ยวหวานผัดใส่หมูก็ได้ครับได้เบิดสู่อย่างเมนู นี่ครับ พาพี่พาน้องเก็บ เอาแบบคือกันครับพี่น้องมาเก็บเองเลยครับ นี่ครับ ใบใหญ่ๆ แตง ครับหน่วยน้อยๆเห็นหน่วยใหญ่ นี่ครับรุ่นนี้ก็กำลังดีครับรุ่นนี้ก็กินได้ครับถ้าบ่มีได้ครับเนี่ยถ้าบ่มีนี่เอาได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ เลือกได้ก็เอาที่มันอ่อนๆจังกินแซ่บ ครับนี่ครับ สาๆครับไปเรื่อยๆครับ ครับ ปาดแตงมันไงครับเนี่ยแท้ นะครับพี่น้อง หน่วยบักใหญ่เลย ก็ระวังขั้นครับ แตงนี่ขั้น นี่ครับพี่น้อง เหมือนอ่อน สำนีก็กินได้ครับพอดีพอดี นะครับโอ้ หลายครับ เพียบเลย อยู่ใกล้ๆอยากให้มาเก็บเองครับ สำหรับผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆ โอ้นี่ครับ แบบนี้ก็งามเอาได้ โอ้ข้างในครับเพียบเลย นี่ครับ ครับนี่ครับ แตงแฟดครับ โอ้ น้อยยังซี่แหละครับแซ่บนะครับ น้อยน้อยแบบนี้ล่ะ แซ่บแซ่บ กรอบหวาน นะครับ ยังมีหลาย ยังมีพอให้เก็บอีก ไปอยู่ใกล้ก็มาเอาเด้อครับเด้อหัวหน้าแก่แจ้เพิ่นก็โอเคครับ นายจ้างก็ใจดี พี่น้องไทยเฮามากอะ บ่ว่าหยังนะครับ เดี๋ยวมีหยังก็แบ่งปันกัน ผู้หนึ่งมีอันหนึ่งอีกผู้หนึ่งมีอันหนึ่งครับครับพอได้กินครับ งามๆครับ เสียดายที่ต้องทิมครับ นะครับดีๆเลย แต่มาเร็วกว่านี้จังหน่อยจะกำลังกินดีครับ เสียดายเสียดาย ครับนี่ครับ เมื่อกี้เบ้าดอนเพิ่นผ้ามาครับ โอ้เรือหลายตัวหัวหน้า เรือหลายแห้งเนาะ โอ้บ่ธรรมดาครับ เรือเพียบเลยนี่ครับได้ลังหนึ่งแล้วครับ
ล้างแล้วบ่
ได้ลังหนึ่งแล้ว
พูดละอีกประมาณเดือนนึงเขาจะได้กินอีกวัน
ครับครับ เพิ่นสิปลูกไม้แล้วมันบ่เนี่ย
แม่น
อ๋อ
ทำนี่บ่ได้ปลูกดอกปลูก กงไงโอ้งามตัวนี้แม่
โอ้ครับ งามงามงาม
งามได้แม่เว้ย
ได้หลายบ่กระเทียม
โอ้มันเอามาบ่ไหว
แม่นว่าโอ้ <laughs> แย่อยู่บ่ได้ดอกที่ใดได้อู้เอามาบ่ไหว
มันเอามาบ่ไหวอีหลีครับ
หลายเนาะโอ้แนวกินแนวอยากโอ้บ่ได้โอ้แนวบ้านเฮาก็เอาเบิดแหละครับ
ผู้สวรรค์มันแม่นบ้านเฮาเฮ็ดจังได ฮะ
มาทานเลยเนาะ
ตำน้อยเดียวนี่กินเบิดความตัวนี่
แม่นบ่ <laughs> แต่น้อยๆนี่เอาไปพัดแซ่บเนาะหัวหน้าเนาะนี่
ครับ
รุ่นน้อยๆนี่โอเค
บ่ หน่วยใหญ่นี่ขวดเอาไหนมันออกเอา
แม่นบ่
หมูกับเส้นยัดต้มจืด
โอ้แม่นบ่
อีหลี
หน่วยใหญ่ๆนี่เอา
เออหน่วยใหญ่ไหม
แม่นบ่
นี่เอารุ่นนี่รุ่นนี่อีหลี
ควันใน
ปาด ปาดเครื่องก็ได้ควันไหนมันออกบัด
เอาหมูเข้าไป
แมนกับเส้น
กับเส้นแล้วก็
ใส่เครื่องปรุงแน่
ต้มจืดเลยบัดนี้โอ้ยคัก
แมน เนี่ย
ครับมื้อนี้ก็หัวหน้าไก่เพิ่นบ่อยู่ครับเพิ่นก็มาพอดีตอนจบครับ <laughs> ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหัวหน้าไก่แจ้ครับก็ขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับ
ครับผม บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สำหรับน้ำใจที่มีตัวคนไทยนำกันนะครับทุกคนครับที่มาหาหัวหน้าไก่แจ้นี่
หลายคน
บ่มีผิดพลาดครับบ่มีผิดหวัง
มาเอาเด้อครับผู้ใดบ่มีกินก็ได้
แม่นแม่น
อีกจัก 2-3 มื้อนี่พอได้อยู่ดอก
2-3 มื้อนี่เป็นโลเราได้ครับนี่ลื้อ
บ่เบิดดอก
เลยครับ โอเคครับไปพอกันคลิปหน้าครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยครับผมไปเบิ้งโรงเรียนได้บ่เนี่ย
เอาเรื่องไหมเลือเราบอลได้เอาแตงออก
เอาเขาได้บ่ได้
เอาได้มุดเขา
มุดเขาเอาอีกโอ้โห เพื่อนให้มุดเขาครับมุดก็ต้องมุดครับผม โอ้ย นี่ครับโอ้ ครับนี่ครับคือมองที่เพิ่นลื้อแล้วนะครับนี่ครับ แตงอาจจะเต็มอยู่แบบนี้แหละครับนี่ เสียดายครับ บ่แม่นมองนี้มองเดียวครับก็จะมีหลายโรงเรือนครับแบบนี้ครับก็เตรียมจะปลูกไหม ครับมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยาม บ่าวไก่แจ้นะครับ อาจจะได้กลับแล้วเด้อหัวหน้าบัดนี้เด้อ ครับขอบคุณหลายๆครับ ครับครับเดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมาใหม่ครับครับผม